มาเป็นหลังกำแพงหรือหน้ากำแพงนะ
หลังกำแพง
แต่งหน้ากดให้แบบไม่สวย
จริงเหรอ
เพราะตอนมาแบบสวยมาก ตอนมาแบบสวยมาก แล้วเราไปได้คำใบ้พวกนี้จากอะไรคะ
มอมเมื่อกี้ที่บีบที่ลูกโป่งไอ้มอมเดี๋ยวจะเรียกเปลี่ยนจากหมอบเป็นพวงแล้วนะ
ไม่ไหว จะไหวไหมวะเนี่ยไม่น่าไหว และเขาก็ได้ร้องเพลงออกรายการครั้งแรกในชีวิต
ที่เคยเห็นเขาทำงานกับน้องพีพีเอ๊ะ แม่
น้องพีพีก็เคยทำงานกับน้องพีพี ทำอะไรครับ
มาเรียนร้องเพลงค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่ไม่ได้เรียน
กี่ปีแล้ว10ป่ะ
เกือบ10 ปี
ที่ลงไปแล้วครูบอกว่าไม่ต้องเรียนแล้ว
แล้ววันนี้เราจะซ้อมร้องเพลงไปไหนครับ
ไปร้องข้ามกำแพงค่ะ
อ๋อ
ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย
เป็นยังไงครับ
ยาก
หลังจากที่ร้องเพลงไปสมบทเป็นนักร้อง
ดีนะคะ เป็นนักแสดงดีแล้ว
อาจารย์ครับลูกศิษย์เป็นไงครับ สุดยอดครับ สุดยอดยังไงครับ คือเหนื่อยสุดยอดใช่ไหม ครับอาจารย์สองท่าน
ดีค่ะ
ช่วยได้เยอะไหม แต่น้องเก่งมากเลยนะครับ สามารถทำให้พี่เจี๊ยบร้องออกมาได้เต็มเสียงได้เก่งมาก ที่อยู่บ้านทำยังไงก็ออกมาเป็นเสียงแมว
โอเคเรียบร้อยแล้วนะ
เป็นไงบ้างครับ
น้ำตาไหล
เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ครับโพรงจมูกกับสมองมันรวมกันไปหมด
ตอนเทปที่มีใครบ้างคะ
มีบิวกิ้นเกตกันเก้าแล้วก็ตัวช่วยเป็นพี่หนุ้ย
อ๋อการันตีความขำแน่นอน
พี่บอยว่าจำได้ไหม
เพราะไม่รู้ไม่นึกถึงเพลงไม่คิดว่าจะเป็นเจี๊ยบเพราะว่าไม่คิดว่าเจี๊ยบจะร้องเพลง แต่ถ้าคำใบ้มันไปไกด์ให้รู้สึกว่าใช่เนี่ย
ถ้ากำไบ้ชาบูอะรู้เลย
วันนี้มีอะไรบ้างฮะ
วันนี้นะคะ มาเป็นหลังกำแพงหรือหน้ากำแพงนะ
หลังกำแพง
มาเป็นหลังกำแพงของร้องข้ามกำแพงนะคะ จริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ร้องเพลง เพราะว่าอยากมาเซอร์ไพรส์น้อง ก็รู้ตัวว่าเขาร้องเพลงดีมาก
อยู่วงการมา700 กว่าปีไม่ร้อง
เยอะไปครับ
เยอะพอๆกับเชียงใหม่
นั่นไดโนเสาร์อะไรก็ตามที่ร้องเพลงไม่เอาเลยเพราะจะรู้ตัวว่ามันไม่ถนัด แต่ครั้งนี้คิดว่าร้อนเงินแหละ
นี่เราต้องไปไหนต่อ
อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปห้องพักเก็บตัวแล้วก็แต่งหน้าทำผมแต่งหน้าทำผมเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปซ้อม อันนี้พูดเหมือนมาถ่ายเองนะ นี่คือเขา
เพราะพี่บอยมาสองรอบ
มาบ่อย
แล้วเราต้องใส่ชุดนี้อีกทีตอนไหน
เดี๋ยวใส่ทีตอนไปซ้อม ก็เดี๋ยวเราก็จะแต่งหน้าทำผมกันที่ห้องนี้เลย ไม่ใช่เป้วงไม้นะครับ
เป็นใครฮะ
เหมือนไปวงมา
โอ้โห
เธอไก่ฉันควักหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำจมูกมาจะมาเป็นวงมา
ไก่มาตัวหนึ่ง
ฮะ
ไก่ร้อนมากเลย
ซื้อมาไหว้เจ้า พี่เต้คือช่างแต่งหน้าทำผมระดับซูเปอร์สตาร์อยู่ในวงการมากว่า 200 ปี ไม่เน่าไม่เสีย ฟอร์มาลินก็เอาไม่ลง อันนี้เราก็พยายามแต่งหน้ากดให้แบบไม่สวย
จริงเหรอ
เพราะตอนมาแบบสวยมาก ตอนมาแบบสวยมาก เดินมาแบบคนที่บอกพอยบอกไปแต่งให้มันไม่ต้องสวยขนาดนั้น
มาบีบงานนะคะ หม่อมเคยมาหลายรอบแล้วไม่ต้องบีบอะไรแล้ว หม่อมเอาตาม feel เลยนะ
หม่อมจะรอดไหม ถ้ากลัวแบบ
หม่อมไม่ต้องกลัวแล้วหม่อมนึกถึงหน้าผัวไว้
มีเกียร์แม่
ก็นั่นแหละ
หม่อมก็ผ่านการแสดงมาเยอะเรื่องแค่นี้
ฟังเสียงตัวเอง เดี๋ยวก่อนนะคำถามนำคืออะไร
ทำไมฮะ
คำใบ้ของแม่นะลูกพี่เป๊กวงซิล แม่ชื่อเจี๊ยบ
พี่บอยเถียงมาว่าไม่ใช่นี่คือจบเลยนะ
พี่เป๊กเขาต้องเล่นเกมสูบลูกโป่งจนกว่าจะแตกถ้าเกิดว่าสูบไม่แตกก็คือใน30วิอ่ะก็ไม่ได้คำใบ้
พี่เป๊กก็ต้องเอา เล่นเกมใบ หม่อมแล้วสรุปหม่อมต้องออกจากวังไหมเพคะ
ไม่ต้องติดตามไม่ใช่ว่าเป็นแฟนละครเหรอคะชอบคนไหน
ดูทุกคืนค่ะออกคืนอะไรวะ
ไม่ได้มีทุกคืนนะ เราเป็นเขาจะได้คำใบ้พวกนี้จากอะไรคะ
หม่อมเมื่อกี้ที่บีบลูกโป่งไอ้หม่อมเดี๋ยวจะเรียกเปลี่ยนจากหม่อมเป็นอีพวงแล้วนะมีเปลี่ยนจากหม่อมเป็นอีพวงแล้วนะ แต่พอถึงเวลาพอถ่ายจริงหม่อมนั่งเงียบทั้งเทปนะ นั่งยิ้มหัวเราะอย่างเดียว
หมดแล้วคนเดียวแล้วคน
แต่เป็กเขาคุยเก่งนี่เดี๋ยวก็นั่งกับเป็กปะ
ใช่ใช่นั่นแหละยิ่งไปกันใหญ่
นิ่งเลยเงียบเหรอ
เงียบ
เงียบเหรอ
แก
อ๋อ
ไม่ไหว จะไหวไหมวะเนี่ย
บอกไม่เงียบหรอกเราอ่ะ
ไม่น่าไหวเขาอุตส่าห์มาบีฟสคริปต์ไม่ได้อะไรเลย ฟังเสียงหรือยัง
ยังไม่ได้ฟังเลย
พีคยิ่งกว่าพีคอีก
นี่คือที่มาของแฮชแท็กที่คำว่ายิ่งกว่าพีค
สรุปคือเขาต้องทำเป็นไม่รู้ถูกปะ
ไม่เลยเหรอ
คืออะไรวะทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าใครมาไง
ป่านนี้ยังไม่รู้เลยนะว่ารายการเขาดำเนินกันยังไงรายการเนี้ยนี่ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่งงว่าเมื่อกี้ที่เขามาบีบว่าให้แบบเหมือนโกหกคนอื่นอย่างงี้ไงก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงเรา
หมายถึงคู่อื่น เวลาคู่อื่นเขาเปิดแบบเขาออกปรัสนีหรือว่าหลังกำแพงอ่ะเขาออกมา เราจะเห็นว่าเป็นใครเราก็แค่
แต่เราห้ามบอกว่าคนนั้นคือใคร
แค่นั้นเอง
ต้องออก
กลับเถอะอย่าเล่นเลยไปไม่ต้องเล่นละ
ตื่นเต้นไหมครับ
มาก
<chuckles>
นี่แค่ซ้อมนะกลัวร้องไม่ได้ ไม่ผ่านเนาะเมื่อกี้ไม่ผ่านเนาะ
แต่ได้อยู่นะไม่น่าเกลียดนะเออ
ได้ รบกวนเรื่อง feeling เพลงอะค่ะเราเมื่อกี้แบบ
นึกว่าท่อนสูงแล้ว
<laughs>
ท่อนสูงร้องเพลงได้
เพลงโยกมีโยกหน่อยหนึ่งก็ได้
หรอ
ใช่
มันต้องแบบขยับตัวอย่างเงี้ย
ใช่ต้องขยับตัวแบบมือไม้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยขายไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่แล้วพอถึงเวลาแล้วมันแบบมันเหมือนต้องจำหลายจุดจำตรงจุดนี้ตรงจุดนี้
อ๋อ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆเขาต้องขยับตัวยังไง
ไม่ต้องขยับเยอะแต่ว่าแบบ feeling ของแบบมืออะไรเงี้ยยืดออกไปเฉยๆถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามอะไรแบบนี้สอนนี่เป็นเรื่องเดียวที่สอนได้
อืม
สงสารทีพี่เบิร์ดมากเลยพี่ขอโทษตั้งแต่ทีนี้ พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่เอาเพลงน้องมา พี่บอยต้องสอนขยับตัวแล้วล่ะ
งั้นก็อย่างนี้ก็ได้ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้ง
กูว่าทำงั้นนะไม่งั้นจะเราไม่ได้มันจะเขินตัวเองเลยนะ
ก็แค่แบบโน้มๆแบบอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆไม่ต้องเยอะอะเพลง
ตอนนี้ ท้องร้องค่ะ
เต้นไหม
ตื่นเต้น กลัวจะร้องเพี้ยนซึ่งเพี้ยนอยู่แล้ว
ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
นักแสดงเป็นนักร้องด้วย
แล้วเต้นเก่งมากครับ
เต้นเก่งมากด้วย
เต้นเก่งจริง
ไหนเต้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า เจอกันอีกสักครั้ง
อะไรวะทายไม่ถูกอ่ะเฮ้ย
พี่บอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โง่จริงๆอ่ะโง่จริงๆคือจะบอกว่าโอ้เรียบร้อยหวานเจี๊ยบบอยบอย
มันข้ามมันแบบนึกไม่ถึงนึกไม่ถึง
เป็นไงบ้างครับ
ลุ้นกว่าร้องเองอีก
โอ้โฮ
ลุ้นร้องเพลงเสร็จมาพอมาลุ้นต่อว่าให้เขาทายไม่ถูกอีกนะ
อาใช่ครับ
พี่เคยเห็นเขาทำงานกับน้องพีพี เอ๊ะ แม่
น้องพีพีก็เคยทำงานกับน้องพีพี
อันนี้คือความเจี๊ยบ และผมเชื่อว่าจังหวะนี้บอยพีซเมเกอร์จะนั่งอย่างนี้อยู่
เศร้า ไปเรียกชื่อพีพีเขาชื่อบิวกิน
โทษค่ะ
ขออย่างเดียวอย่าเผลอบอกนักร้องหลังกำแพงก็พอแล้ว
นี่คือบอกแล้วว่าหัวบังคับมาใช่ไหมเนี่ยฮะถือว่าอันนี้คือหลุดมาจาก comfort zone ทั้งแบบมารายการนี้ทั้งที่เป็นรายการร้องเพลงแต่พี่เจี๊ยบไม่ถนัดร้องเพลงตอนอยู่หลังเวทีอีกมันตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นสิตอนแรกเขาบอกว่าแข็งไปต้องขยับตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาพูดให้เสียงสูงแกจะได้จำไม่ได้แต่พี่ว่าเป๊กไม่น่าแบบนึกถึงอยู่แล้วอะ
ไม่นึกอะไรทั้งนั้นเลยเพราะนึกไม่ออกเลยดูหน้าอันภูมิใจ
ของเงียบนะครับ5มองกล้องนะ5
มี tie-in สินค้าล่าสุดเขาไปไลฟ์อะไร500กระปุก
แล้วฉันไลน์ไปสั่งอ่ะแล้วฉันไลน์กับข้าวขาหนี
เวอร์
ไลน์ว่าอะไรรู้ป่ะจะสั่งข้าวขาหนีบด้วยค่ะจะสั่งข้าวขาหนีบด้วยค่ะ โอ้ยอย่าลืมนะครับข้าวเกรียบ
tie-in ไหมครับ tie-in นะฮะเขาเก็บอะไรสั่งได้นะคะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะทนฟังจนจบค่ะ
และเขาก็ได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วร้องเพลงออกรายการครั้งแรกในชีวิต
เสร็จแล้ว
ใช่แล้วเย้ดีใจ ตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่
บ่าย
ตั้งแต่บ่าย
นี่จะเที่ยงคืนแล้วจะเที่ยงคืนแล้ว 5 ทุ่มครึ่งแล้วถึงเวลาที่เราควรจะต้องกลับบ้านแล้ว
แต่จริงๆตั้งแต่เริ่มเปิดมาเลยยังไม่ได้บอกเลยว่าอยากให้กดไลค์
ก็นี่ไงกูกำลังจะพูด กำลังจะบอกไงอย่าลืมมากดไลค์มาคอมเมนต์นะครับเราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับปุ่มแดงๆข้างล่างนี้ข้างล่างนี้อย่าลืมกดให้พวกเราด้วยนะแล้วมาเจอกันใหม่นะครับกับ EP หน้ากับรายการ
ไปไหนอีก
เย้
บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยค่ะทุกคน
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ
กด subscribe ด้านล่างนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้